It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 334 กับผมบอลสุรัตน์โพธิประสาทครับ วันนี้อยากจะชวนผู้ฟังมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องดิจิทัลดิจิทัลนะครับ คุณฟังอาจจะเคยได้ยินคำสามคำนะครับ ซึ่ง บางคนอาจจะยัง สับสนในความหมายมันอยู่เพราะมันคล้ายๆกัน คำว่า digitize คำว่า digitalization แล้วก็คำว่า digital transformation ไอ้คำหลังนี่เราได้ยินกันบ่อยเลยใช่ไหมครับอ้าวแล้วมันต่างกับไอ้สองคำแรกยังไง ต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะครับคำว่า digitize เนี่ยมันคือการที่เราจะแปลงข้อมูลที่เป็นอนาล็อก ข้อมูลที่เป็นภาพหรืออาจจะเป็นตัวหนังสือที่เขียนด้วยมือเลย หรือพิมพ์ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ ไปอยู่ในรูปแบบของดิจิทัล และพอมันไปอยู่ในรูปแบบของดิจิทัลแล้วมันก็จะเอาไปใช้ต่อได้ สามารถที่จะ search ได้นะครับ สามารถที่จะ เรียกดูได้เมื่อเราต้องการ หรือสามารถที่จะเอาไปวิเคราะห์ไป analyze ต่างๆ ในเชิงของ Data Analytics หรือ Big Data อะไรที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ พวกนี้ทำไม่ได้นะครับ ถ้าข้อมูลยังไม่ได้ถูก digitize ออกมา คำที่ 2คำว่า digitalization คำคำนี้ ก็น่าจะเหมือนการที่เราจะเอาเทคโนโลยีมาทดแทน ของเดิม เทคโนโลยีที่เป็นดิจิทัลเนี่ยมาทดแทนของเดิมที่มันไม่ใช่ดิจิทัลครับ อาจจะเป็นบางชิ้น หรืออาจจะเป็นทั่วทั้งองค์กรก็ได้นะครับ แต่ว่าทำไปโดยความจำเป็นในเชิงธุรกิจ เช่นของเดิมมันช้า มันไม่มีประสิทธิภาพนะครับ มันตอบสนองความต้องการของลูกค้าบางด้านไม่ได้ หรือคุณภาพไม่เพียงพออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ งั้นเราเอาดิจิทัลมาก็เพื่อที่จะเอามาทดแทน การทำงานเดิมที่มันไม่ work ให้มันดีขึ้นนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่า digitalization เราก็อาจจะเคยได้ยินว่าอ้าวเราก็ต้องไป digitalize กระบวนการทำงานสินะครับ ก็หมายถึงการที่เราจะดิจิทัลไปทดแทนของเดิมนั่นเอง ส่วนไอ้คำที่3เนี่ยเขาใช้คำว่า digital transformation เนี่ยนะครับ โอ้คำนี้เป็นคำใหญ่กว่านั้นเยอะเลยนะฮะ อย่างที่พูดมา 2คำแรกเนี่ยมันเป็นหน่วยไมโครมากๆเลยนะครับ แต่พอพูดถึงเรื่องคำว่า transformation มันคือการปรับเปลี่ยนเลย หรือการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ นะครับ นี่ถ้าจะเอาความหมายของ Digital Transformation เลยเนี่ย มันคงไม่ใช่การคิดที่จะเปลี่ยน ระบบเป็นระบบระบบไปนะฮะ แต่มันเป็นวิธีคิด ทั่วทั้งองค์กรทั่วทั้งภาคส่วนมากกว่า ซึ่งจะว่าไปแล้วมันเหมือนกับว่าเราอาจจะเปลี่ยนกลยุทธ์เลยขององค์กรที่จะขับเคลื่อนด้วยดิจิทัล โดยไม่ได้มองแบบระบบแบบแยกส่วนนะฮะ แต่ว่ามองภาพรวม มองในเชิงของ business model หรือไปถึงทั้ง ecosystem เลยก็ตาม นี่การเปลี่ยนแปลงในระดับนี้เนี่ย แน่นอนครับมันคงไม่ใช่เป็นการเหมือนไป replace ของเดิมที่ไม่ work เราของใหม่เข้าไปใส่ แต่มันเป็น เรื่องของ mindset เลยครับ แล้วถ้ามองในมุมขององค์กรเนี่ยมันก็อาจจะต้องไปแตะเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเลย นะครับ ถ้าพูดง่ายๆครับว่า Digital Transformation มันก็จะเกิดขึ้นได้ยาก ถ้าวิธีคิด วิธีการทำงาน มุมมองที่เรามองธุรกิจมองลูกค้าอะไรต่างๆพวกนี้มันยังเป็นวิธีการแบบเดิมๆนะฮะ การปรับเปลี่ยนมันก็น่าจะเป็นแบบชิ้นๆมากกว่านะฮะ แต่มันไม่ได้มองแบบองค์รวมนั่นเอง งั้นเวลาองค์กรที่เขาบอกว่าจะทำ Digital Transformation มันถึงเป็นเรื่องใหญ่ครับ และโอกาสที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ ผมเองในฐานะคนที่เคยทำงานอยู่ใน Tech Company มาหลายที่นะครับ ก็ยอมรับว่าเห็นความล้มเหลว พอๆกันหรืออาจจะมากกว่า การที่ประสบความสำเร็จด้วยซ้ำไปสำหรับองค์กรที่ ลงทุนกับเรื่องของดิจิทัลนะครับ มหาศาลเลยครับ แต่เป็นการมองแบบ Digitalization มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของ Digital Transformation แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันต้องทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันในมิติของมนุษย์ด้วยนะฮะ ไม่ใช่เรื่องของแค่ เทรนให้ใช้งานเป็นแล้วก็คิดว่าเขาจะใช้แล้วก็ คนก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนวิธีคิดไปเลย ทันทีที่มีระบบใหม่เข้ามานะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นไปได้ยากครับ วันนี้เลยอยากจะบทความของ MIT ชิ้นหนึ่งนะครับ มาแชร์ให้คุณฟังนะครับ ผมว่าเขาเขียนได้น่าสนใจดี ว่าได้เรื่องของวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็เรื่องของ Digital Transformation บทความนี้เขาพูดถึงองค์กรหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นองค์กร โลจิสติกยักษ์ใหญ่ของโลกเจ้าหนึ่งเลยสัญชาติเดนมาร์กนะครับ จริงๆบริษัทนี้ก็มีสำนักงานอยู่ในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อย้อนไปหลายปีก่อนเนี่ยเขา ตั้งใจจะทำเรื่อง Digital Transformation ก็คือ จะเอาดิจิทัลมา ใช้งานทุกภาคส่วนนั่นเองนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนองค์กรโลจิสติกของตัวเองด้วยวิธีคิดวิธีการทำงานแบบดิจิทัลนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับ CEO เอง ซึ่งเป็น CEO ใหม่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็พยายามจะให้วิสัยทัศน์องค์กรว่าภายใน 3 ปี 5 ปีเนี่ยเราจะเข้าไปสู่วิธีการแบบนี้ แล้วเขาก็ engage ยักษ์ใหญ่ของ IT นะครับ ก็คือ IBM เนี่ยนะครับมาเป็น partner รายใหญ่ในการที่จะทำเรื่องของ Digital Transformation ก็มีการทำโปรเจกต์ทำอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็พยายามจะส่งสัญญาณ นะครับ ส่งข้อความจากผู้บริหารเนี่ยไปถึงพนักงานอยู่เป็นระยะนะครับ พูดง่ายๆคือว่า message ที่ส่งไปเนี่ยกำลังจะบอกพนักงานว่าไกลๆว่าให้ทิ้งของเดิมเลยนะครับ แล้วก็รับของใหม่เข้ามา แต่อย่าลืมว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรโอ้ต้องบอกว่าประวัติศาสตร์ยาวนานเลยนะครับ100 กว่าปีแล้วครับ แน่นอนสิครับ พอมี message แบบนี้ออกมาเนี่ย ก็มีหลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพวกกัปตันเรือนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีคล้ายๆเหมือนเป็น หัวหน้าของกัปตันเรือเลย ได้ออกมาต่อต้านนะครับ อย่างชัดเจนในที่สว่างเลย แล้วก็โพสต์ใน LinkedIn ของตัวเองว่า We are not a tech company who happens to operate ships. เราไม่ใช่บริษัท Tech Company ที่บังเอิญมาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรือนะฮะ พูดง่ายๆคือว่าไม่อยากจะเปลี่ยนแปลง ฝ่ายหนึ่งก็อยากจะเปลี่ยนแบบสุดขั้วเลย อีกฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าไม่อยากเปลี่ยน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่มีแค่เคสนี้นะฮะ เราคงเห็นอะไรคล้ายๆแบบนี้มากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะ องค์กรในประเทศไทยที่เป็นองค์กรเก่าแก่เนี่ยก็เจอเรื่องแบบนี้เยอะเลยครับ ทุกๆครั้งที่จะต้องมีการปรับจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของ Digital Transformation ก็ได้นะครับ แค่เรื่อง Digitalization ในระบบใหญ่ๆ เอาพวก ERP เอาอะไรมาใช้เนี่ย โอ้ก็เจอเรื่องแบบนี้เยอะเหมือนกัน แต่พอเราพูดถึง Digital Transformation มันเป็นการเปลี่ยนยกใหญ่ มันเป็นการเปลี่ยนแบบระดับกระดูกสันหลังขององค์กรเลยเนี่ย อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่ นี่มันมีทางเลือกอะไรบ้างครับ แน่นอนครับ หลายๆ องค์กรก็ไปจบด้วยการที่ ใช้ตัว Digital Transformation เป็นตัวนำ โดยที่ไม่สนใจเรื่องวัฒนธรรมองค์กร หรือความเป็นตัวตนของตัวเอง หรือมองข้ามมิติของมนุษย์ไปนั่นเอง ลำพังแค่เวลาเราจะ implement ระบบ IT ใหญ่ๆ ในองค์กรเนี่ย ถ้าเราไม่ทำพวก change management ที่มันเป็นเรื่องของมิติของมนุษย์ดีๆเนี่ย โอ้ปัญหาก็มากมายอยู่แล้วนะครับ นี่บอกว่าถ้าเราจะปักหมุดของการเป็น Digital Transformation เลยเนี่ย แล้วเราไม่เอามิติของมนุษย์ หรือความเป็นตัวตนมาคิดเลยเนี่ย ก็แน่นอนครับว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะจบด้วยปัญหาแล้วก็ความโกลาหล เหมือนที่บริษัทเดินเรือแห่งนี้เนี่ย กำลังประสบอยู่นะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ fail กันนะฮะไอ้คำว่า fail เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแปลว่าจะ ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ ถ้าเราตั้งใจจะ implement ระบบใหญ่ๆอะไรแล้ว ในที่สุดมันคงประสบความสำเร็จนะครับ ในที่สุดมันก็คงใช้ได้ แต่แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันใช้เวลานานมากกว่าที่เราคิด เพราะว่าในระหว่างทางเนี่ยมีแต่บาดแผลเต็มไปหมดเลย มีแต่คนปฏิเสธ มีแต่คนต่อต้านนะครับ มีแต่ความไม่พร้อมต่างๆ นานานะฮะ ซึ่งอันนั้นก็เป็นแบบหนึ่ง หรืออีกขั้วหนึ่งก็คือ ทำ Digital Transformation แบบกักๆนะฮะ ก็คือไปยึดกับความเป็นตัวตนเดิมของตัวเองมาก พูดง่ายๆว่าอาจจะมีความภาคภูมิใจในอดีต จนไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรเลยนะฮะ แล้วก็เอา Digital Transformation มาทำให้ดูเหมือนกับว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้ โลกภายนอกเขารู้ว่าเราก็ปรับตัวนะครับ แต่จริงๆแล้ว ก็ไม่ได้จริงจังกับมัน เพราะว่ายังยึดวิถีปฏิบัติวิธีคิดที่ตัวเองเคยทำแล้วในยุคสมัยหนึ่งเคยประสบความสำเร็จนะครับ แต่อย่าลืมว่าองค์กรอย่าง ไม่ค่อยอยากพูดนะพูดไปมันก็เหมือนเราไป ตอกย้ำเขานะครับ องค์กรอย่างพวกโนเกียโกดัก บล็อกบัสเตอร์นะฮะที่เคยยิ่งใหญ่กันในอดีตแล้ววันนี้ก็คือเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วเนี่ย ก็มักจะมาจากสาเหตุเหล่านี้ครับก็คือมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเคยเป็นและยึดวัฒนธรรมยึดอีโก้ที่ตัวเองเป็นอยู่ นั้นการปรับตัวการ ทำเรื่อง transformation ในองค์กรก็ไม่ได้ทำจริงจังหรอกครับเพราะว่าในที่สุดก็จะไปแพ้ กระดูกชิ้นโตที่ยังไงก็ต้องเจอนะครับอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน ถ้าพูดแบบนี้แล้วเนี่ยก็แน่นอนครับเราก็อาจจะต้องมาทางเลือกที่3ก็คือการที่เราต้อง balance มาละ ระหว่าง2ส่วนก็คือเรื่องของการทำ Digital Transformation กับเรื่องการ รักษาความเป็นตัวตนของเรา พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ มันก็ต้องกลับไปถึงรากฐานเลยต้องมานั่งตีความเลยครับว่า จริงๆแล้ว essence ของความเป็นตัวเรามันคืออะไร purpose การดำรงอยู่ขององค์กรเราคืออะไรบ้างและวิสัยทัศน์ที่เราจะไปในอนาคตคืออะไรบ้างนะฮะ โดยมองเรื่องของ Digital Transformation น่ะเป็นเครื่องมือ ที่จะพาเราไปถึงตรงนั้น แต่ไม่ใช่ทุกอย่าง หรือก็ไม่ใช่ไปเกาะอยู่กับความเป็นตัวตนของเราแต่เพียงอย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะ renew identity นะครับของเราได้มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปทิ้ง identity ของเราหรือไปสร้างมันขึ้นมาใหม่โดยที่ไม่สนใจของเดิม การสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงานนะครับที่จะฟังเขาว่าเขาอยากเห็นอะไรเขาอยากเห็นองค์กรแบบไหนในเส้นทางของ Digital Transformation ที่จะไปถึงวิสัยทัศน์ที่องค์กรได้ตั้งไว้ มีองค์กรในต่างประเทศมากมายนะครับที่ประสบความสำเร็จ นะครับองค์กรเก่าแก่ยักษ์ใหญ่เลยอย่าง หนังสือพิมพ์ The New York Times เนี่ย วันนี้นี่ภาพลักษณ์ของเขานี่เป็น Digital Company จริงๆนะทั้งที่อายุตัวเองนี่ก็เป็น100 ปีเหมือนกันในขณะที่เราเห็นสื่อต่างๆนะครับที่เป็นคู่แข่งของเขาหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ในประเทศไทยที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆเนี่ย ที่ปรับตัวไม่ได้เนี่ยก็ล้มหายตายจากไปหมดแต่ของเขาเนี่ยสามารถที่จะ สร้างคอนเทนต์ที่เป็นดิจิทัลออกมาทดแทน ธุรกิจสิ่งพิมพ์ได้อย่างกลมกล่อมมากๆเลยครับ อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็น IBM นะครับซึ่ง IBM ก็เป็นองค์กร100 กว่าปีเช่นเดียวกัน ซึ่งในยุคสมัยหนึ่งใน IBM เคยยึดติดกับ ความยิ่งใหญ่ของตัวเองไม่ต่างกับองค์กรที่เป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วหลายๆที่นะครับ แต่การที่ IBM ยังสามารถที่จะดำรงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะ IBM มีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเลยแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้งความเป็นตัวตนของตัวเองนะครับเขาเคย ภาคภูมิใจกับธุรกิจเรื่องฮาร์ดแวร์นะครับธุรกิจซอฟต์แวร์นะครับ จนในที่สุดตัวเองก็หันเหเข้ามาทำในเรื่องของ service มากขึ้น ผ่านยุคผ่านสมัยของอินเทอร์เน็ตนะครับมาสู่พวกบล็อกเชนมาสู่เรื่องของ AI ต่างๆเนี่ย IBM ยังอยู่ใน landscape ยังอยู่ในภาพอยู่แม้อาจจะไม่ใช่ player รายใหญ่ๆเหมือนกับหลายๆเจ้าที่มาในช่วงหลังก็ตาม แต่ว่าเขาก็ไม่ได้หายไปไหนเลยครับ แล้วก็ยังมีภาพลักษณ์ที่ดีอยู่ ไม่ได้เป็นองค์กรที่ล้าสมัยหรือตกยุคไปแต่อย่างใด ซึ่งเขาก็ได้ยึดคล้ายๆเหมือนเป็นคำพูดนะครับของโทมัสวัตสันซีเนียร์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาบอกว่า be willing to change everything but เราต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนทุกอย่าง อย่างเดียวที่ไม่ควรเปลี่ยนก็คือความเป็นตัวของตัวเองนั่นเอง นั้นองค์กรที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงเนี่ยก็จะได้เปรียบเพราะว่ามีโอกาสได้ทบทวน มีโอกาสได้บันทึกได้ document สิ่งเหล่านี้เก็บไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยเราก็จะไม่ทิ้งความเป็นตัวเราได้ง่ายกว่าองค์กรอื่นๆ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.